เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมมื้อเช้าก่อนนะครับก็เดี๋ยว นี่ครับ เล่มนี้ก็ ติดรถนะครับเอาไว้ใช้นะครับ งานซองสวยๆนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บซองก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ล้างคราบน้ำมันก่อนนะครับน้ำมันชโลมเอาไว้นะครับ มาครับเดี๋ยว ทำ หมูทอดผักบุ้งนะครับเดี๋ยวเตรียมหมูก่อน หวานๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปทอดแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้าเฟรมหรือเปล่า เสียงวิบวิบวิบนะครับกินเขียง อันนี้เหลือเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยว อีกนิดนึง อีกนิดดีกว่านะ เอาก่อนเนื้อนิดนึง นะครับ จับกระชับนะครับ แล้วก็เลื่อนนิ้วเข้าไป ประคองไว้ได้อย่างมั่นคงนะครับ ให้เห็นจังหวะนะครับเห็นไหมลงนิ่มๆนะครับ ใช้ได้อย่างมั่นคง นะครับ กระชับมาก เขียงไม่เรียบ ระมัดระวังนะครับ นะครับมีบับอันนี้ก็เดี๋ยวก็ล้างทำความสะอาดปกตินะครับเช็ดแห้งก็ก่อนเข้าซองนะครับก็อย่างมากก็เป็นแค่คราบ พลาติน่านะครับบางๆนะครับไม่เสียหาย โอเคครับ